ระหว่างที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปด่านพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ไปติดตามผลการปราบปรามและจับกุมยาเสพติดในพื้นที่เมื่อวานนี้นะคะปรากฏว่าช่วงเวลาใกล้เลี่ยกันค่ะทางเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดจับกุมรถบรรทุกขนยาบ้ามากถึง สิบแปด ล้านเม็ดพร้อมกับเครวมถึงไอซ์ด้วยนะคะการตรวจสอบเบื้องต้นนั้นทางหน่วยเฉพาะกิจราชมนูบอกว่าเป็นยาเสพติดที่คาดว่ามาจากกลุ่มกองกำลัง ดี เค บี เอ ตอนนี้ก็กำลังขยายผลเพิ่มเติมค่ะ เจ้าหน้าที่วันนี้เพิ่มความเข้มงวดตรวจค้นรถที่ผ่านเข้าออกชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดตากนะคะหลังจากที่เมื่อวานตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้จับกุมผู้ต้องหาสองคนยึดของกลางยาเสพติดซึ่งบนกระสอบสีขาวจะมีตัวอักษรที่เขียนว่าแดงอาจารย์ใหม่บางถุงเขียนตัวอักษรเค บางถุงเขียนคำว่าส้ม ทีนี้พอเปิดดูค่ะกระสอบที่เขียนคำว่าส้มก็พบเป็นยาบ้าเก้าสิบเอ็ดถุงนับได้สิบแปดล้านสองแสนเม็ด กระสอบที่เขียนว่าเคนั้นเป็นยาเคนะคะมีจำนวนสิบสองถุงถุงละยี่สิบห้ากิโลกรัมรวมจำนวนสามร้อยกิโลกรัม ส่วนกระสอบที่เขียนว่าอาจารย์ใหม่เป็นไอซ์จำนวนสามสิบถุงถุงละยี่สิบห้ากิโลกรัมน้ำหนักร่วมเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลกรัม ผู้ต้องหารับสารภาพว่ารับมาจากชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดตากเตรียมส่งเข้าพื้นที่ภาคกลางค่ะ
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดย้อนเส้นทางลำเลียงยาเสพติดสายแม่สอดตากที่รถคันนี้วิ่งผ่านกล้องสามารถบันทึกเอาไว้ได้สามจุดด้วยกันคุณผู้ชมคือจุดตรวจความมั่นคงบ้านห้วยหินฝนตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดขับผ่านเวลา แปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมจากนั้นผ่านจุดตรวจร่วมบ้านห้วยยะอุตำบลแม่ละเมาอำเภอแม่สอดและเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีขับผ่านจุดตรวจท่าเล่ในตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองตากก่อนจะมาถูกจับกุมในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ทีนี้มีข้อสังเกตค่ะในช่วงเวลาที่รถบรรทุกผ่านด่านคุณผู้ชมจะเห็นว่าท้ายตู้คอนเทนเนอร์เปิดประตูเอาไว้ด้านหนึ่งตรงนี้คือวิธีการตบตาเจ้าหน้าที่ให้ดูคล้ายกับเป็นรถเปล่า ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบปรากฏว่าประตูท้ายรถที่เปิดเนี่ยเหมือนกับว่าข้างในไม่มีสิ่งของอะไรก็เลยปล่อยให้รถวิ่งผ่านไปแต่จริงๆแล้วข้างในมีการทำกล่องทึบเหมือนกับเป็นช่องลับซุกซ่อนยาเสพติดเอาไว้อยู่ภายในของตู้คอนเทนเนอร์แต่ว่าจะอยู่ค่อนมาทางด้านหน้านะคะ เบื้องต้นคาดว่าไม่น่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องแต่ยังไงก็ต้องตรวจสอบกันอย่างละเอียดก่อนสำหรับรถบรรทุกนี้ทราบข้อมูลเจ้าของแล้วนะคะเป็นบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่ตอนนี้กำลังเร่งขยายผล
ข้อมูลจากทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรค่ะระบุว่ารถบรรทุกคันนี้ข้ามแม่น้ำเมยจากฝั่งไทยบริเวณตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจากนั้นขับเลาะเลียบชายแดนฝั่งเมียนมาไปเรื่อยๆจนเข้าเขตรอยต่ออำเภอแม่สอดกับอำเภอพบพระเขตอิทธิพลของกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ จุดรับยาเสพติดนั้นเป็นที่ตั้งของฐานกซอวาเล จุดตรวจกองกำลัง ดี เค บี เอ ซึ่งมีพลตรีซันอ่องเสนาธิการกองกำลัง ดี เค บี เอ ควบคุมอยู่ เมื่อรับยาเสพติดแล้วค่ะ รถบรรทุกก็ย้อนกลับมาในเส้นทางเดิม แล้วก็ข้ามกลับมาฝั่งไทยที่จุดเดิมบริเวณตำบลแม่กุก่อนจะเดินทางเข้ามาในพื้นที่ชั้นใน
จากการข่าวในเบื้องต้นนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่ายาเสพติดนั้นเป็นของกลุ่มพลตรีซันอ่อง เสนาธิการกองกำลัง และพลจัตวาไซจอลา ผู้บัญชาการกองพลน้อยที่หนึ่ง สาเหตุที่มีการลักลอบขนยาเสพติดเข้าไทยนั้นก็คาดว่าเพื่อหาเงินซื้ออาวุธไปเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพ รวมถึงดูแลกำลังพลเตรียมความพร้อมสำหรับการสู้รบกับรัฐบาลทหารเมียนมาค่ะ